สูจิบัตรเสียงเขียนโดยศาสนาจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์ ตอนยูดาสไม่ได้ผิดมาตั้งแต่ต้น ศิษย์พระเยซูผู้นี้เป็นบทเรียนให้เราเฝ้าระวังในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะในยุคที่การล่อลวงและคำสอนเท็จทวีขึ้นอย่างมาก การเลือกสาวกทั้ง สิบสอง คนของพระเยซูคริสต์เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะศิษย์ทั้ง สิบสอง คนของพระเยซูคริสต์นี้ คือบุคคลที่พระองค์หมายมั่นปั้นมือจะสร้างเขาให้เป็นสาวกแนวหน้า พวกที่เขาอยู่กับพระองค์เรียนรู้ในการสังเกตการทำตามพระองค์ ประมาณเวลาสามปี วันหนึ่งที่พระองค์จากไปเขาต้องเป็นตัวแทนของพระองค์ ประกาศและข่าวประเสริฐและสร้างสาวกต่อไป ดังนั้น การเลือกเฟ้น สิบสอง คนนี้เป็นการเลือกที่จะผิดพลาดไม่ได้ ถ้าพลาดงานก็เสียหาย ด้วยเหตุนี้ก่อนการเลือกสรรสาวก พระเยซูเสด็จขึ้นไปบนภูเขาและอธิษฐานตลอดคืน จากพระธรรมลูกาบทที่หกข้อที่สิบสอง พอรุ่งเช้า พระองค์ก็เลือกศิษย์สิบสองคนอันได้แก่ ซีโมนเปโตร ยากอบบุตรเสเบดี ยอห์นน้องของเขา อันดรู ฟิลิป บาโทโลมิว มัทธิว โทมัส ยากอบบุตรอัลเฟอัส ทัดเดอัส ซีโมนพรรคชาตินิยม และยูดาสอิสคาริโอต ในบรรดาสาวกทั้ง สิบสอง คนของพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเลือกยูดาสอิสคาริโอตด้วย และยูดาสก็เป็นสาวกคนหนึ่งที่มีคุณสมบัติเหมือนสาวกคนอื่นๆ เขาเป็นคนดีครับ พระเยซูผู้ประกอบด้วยพระปัญญาจึงทรงเลือกสรรเขาจากพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบแปด ยูดาสเป็นสาวกที่มาจากเมืองเคริโอต จากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สี่สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบสาม ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองเฮโบรน ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตร ยูดาสมีความรู้เรื่องการเงิน เป็นคนซื่อสัตย์ พระเยซูทรงทอดพระเนตรเห็นความสามารถและบุคลิกของเขา จึงได้เลือกเขาเป็นเหรัญญิกของทีมสาวก จากพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบเก้า ไม่มีผู้จัดการบริษัทที่ฉลาดในโลกคนไหนเลือกคนขี้โกงเป็นคนเก็บเงิน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด ถ้ายูดาสเป็นคนขี้โกงไม่ซื่อสัตย์ พระเยซูคริสต์ผู้ทรงมีพระปัญญาใหญ่ยิ่ง จะไปเลือกยูดาสทำไม คำตอบคือยูดาสเป็นคนดี เมื่อพระเจ้าเลือกท่านให้ทำภารกิจของพระองค์ แสดงว่ายูดาสเป็นคนดี เป็นคนซื่อสัตย์ ในหน้าที่เหรัญญิกของเขา เขาย่อมทำงานได้ดี มิฉะนั้นคงถูกปลดออก หรือเป็นที่โจษจันท่ามกลางพวกสาวกในเรื่องนี้ แต่เราไม่เคยได้ยินเสียงใครในพวกสาวกบ่นเรื่องนี้เลย เขาต้องเป็นคนรับผิดชอบงานดีเสียด้วย สองปีแรก พระเยซูคริสต์ทรงเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คน แต่ในปีที่สาม พระองค์ถูกต่อต้านเป็นอย่างมาก พวกยิวอิจฉาพระองค์ไม่เพียงแต่พยายามที่จะจับพระองค์เท่านั้น แต่มุ่งที่จะประหารพระองค์เสียด้วย เมื่อพระเยซูคริสต์เลี้ยงประชาชนด้วยการเสกขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว เลี้ยงคนจำนวน ห้าพัน คน นับเฉพาะผู้ชาย ประชาชนพอใจอย่างมากจนถึงขนาดอยากจะตั้งพระเยซูคริสต์เป็นกษัตริย์ ติดตามหาพระเยซูตลอด ครั้นพระเยซูตรัสว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการแสวงหาพระองค์เพื่อจะได้รับชีวิตนิรันดร์ แต่เพื่อจะได้กินขนมปังอิ่ม ดังนั้นอย่าได้แสวงหาอาหารภายนอก แต่จงแสวงหาอาหารทิพย์ภายใน เพราะขนมปังแท้คือพระกายของพระองค์ และเครื่องดื่มแท้คือโลหิตของพระองค์ อันหมายถึงการที่พวกเขาจะต้องกลับใจใหม่และวางใจในการไถ่โทษบาปของพระองค์ ที่ทรงจัดเตรียมเอาไว้ให้นั้น พวกสาวกหลายคน ซึ่งไม่ใช่ในสิบสองคนนี้นะครับ ไม่พอใจและกล่าวว่าถ้อยคำนี้ใครจะรับได้ แล้วก็เริ่มถดถอยตีตัวออกจากพระองค์ไป จากพระธรรมยอห์นบทที่หก ข้อที่หกสิบ และข้อที่หกสิบหก คนเราฟังเสียงอะไรนานๆ ใจอาจจะเคลิ้มหลงไปได้ แต่แทนที่ยูดาสเมื่อฟังพระเยซูคริสต์เขาจะเอียงหูไปเพื่อที่จะฟังพระเยซูคริสต์ แต่เขากลับเอียงหูออกไปฟังคนที่ท้อถอย ในที่สุดตัวเขาเองเริ่มสงสัยในตัวของพระเยซู พอเขาสงสัยมันก็รุกเข้ามาทำงานในตัวเขาหนักขึ้น จากพระธรรมยอห์นบทที่หก ข้อที่เจ็ดสิบ ในที่สุดยูดาสถลำลึกลงไปในบาป เขาไปติดต่อกับพวกปุโรหิตสัญญาว่าจะพาทหารไปจับพระเยซู และจะชี้ตัวพระเยซูคริสต์โดยการจูบพระองค์จากพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ สี่สิบแปด เขาหลงไปจากตำแหน่งสำคัญที่พระเยซูคริสต์ทรงมอบหมายให้อย่างน่าเสียดาย จากพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ ยี่สิบสี่ และกิจการบทที่ หนึ่ง ข้อที่ ยี่สิบห้า เขาจับ เขาจับพระเยซูคริสต์ไปไต่สวนใส่ความหาความผิดของพระเยซู แล้วจึงตรึงพระเยซูคริสต์ที่กางเขน ยูดาสสำนึกตนว่าได้กระทำชั่วคือทรยศต่อพระเยซูคริสต์ เขาทุกข์ใจมากนำเงินไปคืนพวกปุโรหิต แต่แทนที่จะกลับใจใหม่ เขาตัดสินผูกคอตายอย่างน่าเสียดายจากพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ สามถึงห้า บทเรียนที่เราได้รับจากยูดาสก็คือเราต้องระมัดระวังรักษาชีวิตของเรา อย่าเข้าใจว่ารอดแล้วรอดเลย แต่เมื่อเรารับเชื่อพระเจ้าแล้ว เรายังต้องรักษาชีวิตให้ติดสนิทผูกพันกับพระเจ้า สามีภรรยาที่แต่งงานกันต้องรักษาความสัมพันธ์อันดีให้คงอยู่เสมอ การติดสนิทกับพระเยซูไม่เป็นเรื่องยาก เพราะว่าพระองค์น่ารัก อย่างไรก็ตามไม่ได้แปลว่าการหันหลังให้พระองค์จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่ระมัดระวังตัวรักษาชีวิตให้ติดสนิทกับพระเจ้า เราอาจจะหลงเสน่ห์ของโลกและออกนอกทางของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้ พระเยซูจึงเตือนว่า จงระวังตัวให้ดี เกลือกว่าใจของท่านจะล้นไปด้วยอาการดื่มเหล้าองุ่นมากและการเมาและการกังวลถึงชีวิตนี้ แล้วเวลานั้นจะมาถึงท่านดุจบ่วงแล้วอย่างกระทันหัน จากพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ สามสิบสี่ หลังจากนี้นะครับ มีบทกลอนนะครับที่เขียนโดยอาจารย์สมเกียรตินะครับ แล้วก็อ่านโดยคุณหยุยนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับ พี่น้องทุกท่าน
พระเยซูคัดเฟ้นลูกศิษย์เป็นคนต้นคนสนิทชิดใกล้ เพื่อรับงานการกิจอนาคต สรรสิบสองคนให้พรักพร้อมทำการ ยูดาสถูกเลือกให้ร่วมทีม ร่วมใจหวังดังครีมกะทิข้น ยูดาสมั่นฝันดีมกับพระคริสต์นอ ศรัทธาแท้แต่ต้นไปเปื้อนปนปลอม ไปเขินขวยหน่วยก้านบุคลิก มุ่งมั่นมิผันพลิก เชื่อได้ ตั้งเป็นเหรัญญิกเก็บทรัพย์ ยูดาสศรัทธาไทยสุขได้ทุกวันวาน ทำบัญชีถี่ถ้วนทุกสตางค์ มิหลวมละสะสางเรียบร้อย ค่ากินค่าเดินทางรับจ่าย กองกลางมิด่างพ้อย บ่อโค้งโปร่งใส พระเยซูถูกต่อต้านโจมตี จากพวกฟาริสีบ่อยครั้ง จับผิดปริชีวีมุ่งมาด ยูดาสไปเผลอพลั้งสักน้อยมิพลอยตาม พระเยซูเสกเลี้ยงอาหาร ประชาพาฝันหวานตื่นเต้น ฝ่ายอิทธิอภิบาลตลอดไปเฮย ตรัสอาหารจัดเฟ้นเลือดเนื้อกายเรา นับสิบสาวกท้อถอยหลัง ยูดาสละล้าละลังจิตคล้อย ฟังพวกมิตรผิดหวังพูดลบ ลือเราคิดผิดต้อยติดคว้าน้ำเหลว กลางคืนก่ายหน้าผากตรอง สามปีที่เฝ้ามองผิดเขา คนอื่นเขามีทองเงินเก็บ ถ้ารือคือพระเจ้าจิตพลั้งกังขา มารร้ายจึงเริ่มเข้าแทรกแซง ความโลภละโมบแทงจิตยื้อ พวกพระหัวรุนแรงอาจชนะ เริ่มขาดกลัวหัวตื้อ ทอดทิ้งศรัทธา เขาขายพระคริสต์ด้วยรับทรัพย์ พาพวกพระนำจับ จุบแก้ม เพราะพลิกผันหันกลับจากที่ตนนอ รักผิดแผกแรกแย้มก่อนครั้งพบพระองค์ ยูดาสเป็นแบบให้เราเห็น ทรงขัดเกลาเราเป็นศิษย์แท้ ใกล้ชิดทุกเช้าเย็นอย่าห่าง อย่าเหนื่อยหน่ายพ่ายแพ้ อย่าทิ้งศรัทธา มีคนมิน้อยที่เริ่มดี พระมอบรักศักดิ์ศรีเกียรติให้ ไปรักษาชีวีติดกับโรคแห่ ทรงตักเตือนสนิทใกล้ค่ำเช้าเฝ้าระวัง